รถตกน้ําอยู่2เหตุไม่ว่าจะรถตกทะเลที่ระยองกับอีกเหตุหนึ่งเนี่ยฮะรถพุ่งตกคลองแล้วทีเนี้ยคุณผู้ชมคนที่ขับเนี่ยเป็นตํารวจท้ายที่สุดตํารวจนายนี้เสียชีวิตนะฮะส่วนอีอส่วนอีกรายหนึ่งเนี่ยพยายามว่ายออกมาจากรถจมน้ําเสียชีวิตเหมือนกันและมีอีกหนึ่งชีวิตบนรถที่จบชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับในร คนเหมือนครับไม่ได้เจ้าพี่น้ำมาอกมาได้ดเดี๋ยวมล้องร้อยครม่่ลนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะกลายเป็นเหตุสลดนะฮะแล้วก็ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถที่จะกู้ร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำทันทีที่ญาติเห็นร่างของคนในครอบครัวก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วครับคือ เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่ามีรถเนี่ยตกคลองชมพทานพื้นที่หมู่2ตำบลหนองสามรายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นคลองชมพทานส่งน้ําขนาดใหญ่กระแสน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวมากๆเลยก็ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อเจ้าหน้าที่ในการกู้ร่างด้วยนะครับทีมนักประดาน้ําลงค้นหาใช้เวลาไม่นานนักนะครับก็พบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าซีวิสีเทาหมายเลขเทะเบียนกไก่กไก่ก8 4 9 2กาญจนบุรีภายในเนี่ยมีร่างของร้อยตารวจโทประกาศพระทรัพย อายุ55ปีเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพท่าเรือนะครับแล้วก็ยังมีร่างของนายศักชัยอรุณขจรศักดิ์อายุ51ปีติดอยู่ในรถครับและยังพบว่ามีผู้สูญหายอีกหนึ่งรายยังไม่ทราบชื่อเจ้าหน้าที่พยายามที่จะค้นหาบริเวณโดยรอบแต่ก็ยังไม่พบนะครับคาดว่าจะถูกกระแสน้ําพัดไปคุณผู้ชมับเพราะในรถคันนี้เจ้าหน้าที่เชื่อว่ามี4ชีวิตฮนะ สี่ชีวิตที่ว่าก็คือร้อยตำรวจโทรประกาศซึ่งเสียชีวิตภายในรถม,มีนายศักชัยซึ่งก็เสียชีวิตอยู่ในรถและมีผู้สูญหายซึ่งพยายามที่จะว่ายน้ําออกมาจากรถเพื่อจะขึ้นฝั่งแต่ว่าด้วยอย่างที่บอกกระแสน้ําในคลองจมทานี่ไหลแรงก็ทําให้ถูกน้ำเนี่ยพัดไปส่วนอีกหนึ่งชีวิตคือสุนัขพันธุ์ชิวาวา<อ>ชื่อว่ามีตังครับ คือพี่สาวของร้อยตำรวจโทรประกาศนะฮะที่เนี่ยมาถึงจุดเกิดเหตุล้วพบว่าน้องชายก็เสียชีวิตไปทีนี้สุนัขที่น้องชายรักก็มาเสียชีวิตไปอีกก็เข้าไปอุ้มร่างของสุนัขด้วยความรักพร้อมกับบอกว่าน้องชายเนี่ยรักเจ้ามีตังหรือสุนัขพันธุ์ชืว่อว่าตัวนี้มากๆนะครับเขารักกันตอนนี้ก็คงไปอยู่ด้วยกันแล้วผู้ชมดูสิก็กอดไว้แน่นแบบนี้นะครับเอ,เ,อเอาพาหอให้น้องอยดี ลลนี่จรงๆเธอได้ตะก,กอดสุนัขพันชิว,ว่าที่น้องชายเนี่ยรักนะครับเพราะจริงๆเธออยากไปกอดน้องชายนะแต่กอดไม่ได้คือเจ้าหน้าที่กําลังดูแลและจัดการศพอยู่นะครับขณะเดียวกันที่จุดเกิดเหตุตรงนี้นะฮะก็ยังพบรถกระบะอีซูซูดีแม็กซประตูสีดำนะครับจอดอยู่ในสภาพล้อหลังด้านขวาเนี่ยถูกชนจนพังเสียหายก็มีนายอนันต์อายุ32ปีเป็นเจ้าข,ของรถ ก็เปิดเผยแบบนี้ครับว่าผมเองเนี่ยขับรถมาจากกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม<ค>ะจะไปอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบ,บุรีพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถเก๋งของผู้ตายนะครับได้ขับกินเลนเข้ามาในเลนของเขาเขาพยายามหักหลบนะครับแต่ทีนี้มันก็เกือบจะไม่พ้นทาให้รถเก๋งเนี่ยชนเข้าที่ล้อหลังรถของผมก่<ห>นอ<ห>นที่รถเก๋งของตํารวจเนี่ยจะเสียหลักพุ่งลงคลองนะครับคับมาปกติครับ อ่าตัวไอ้คันนึงเขาวิ่งตัวเลรยมาปกติใช่ป่ะและ้วเขาเขาค่อยเฉียงมาหาเลนผมอ่าเอาเห็นแล้วแหละค่อยเฉียงเฉียงมาเขาวักหักลงฮักลบมาหน่อยครับครับอ่าตอนนี้ลบแล้วลบ,ล,บล,บลบไม่ได้แล้วแล้วรถก็คือลงพองอ่าแล้วเขาก็ชนกันแล้วไอ้ทุ่มล้อผมเลยตอนนั้นตอนนั้นเราขับมาปกติใช่ครับ,รบเขามายังไงไายมาไหมไม่ได้เขาค่อยเฉียงมาเลยเฉียงมานิ่งครับเราก็พยายามลบแล้วอ่าผมลบมาแล้วแต่ว่าไม่คนชนอะไรตรงไหนของเราบ้างชนตรงล้อเลยครับล้อหลังเลยอ่า ครับแล้วมันก็หมุนหมุนไปฝั่งโน้น เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะเบื้องต้นตํารวจก็ต้องทําการตรวจวัดปรมาอลกอฮอ์ของน,อานายอนันต์คนขับ<ฮ>รถกระบะด้วยนะฮะ <_ C aut> ก็ไม่พบว่ามีแปรมาอลกอฮอ์แต่อย่างใดก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ <_ C aut> คุณผู้ชมฮะทีนี้เส้นทางดังกล่าวเพราะว่าตลอดเส้นทางเนี่ยเป็นถนนเรียบคลองชมพทานนะฮะแล้วก็คลองเนี่ยใหญ่ด้วยนะครับบางช่วงมีไฟสองสว่างบางช่วงเนี่ยก็ไม่มีไฟสองสว่างนะครับโดยเฉพาะจุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือไม่มีไฟสองสว่างด้วยแล้วก็ไม่มีราวกันถนนด้วยนะฮะสำหรับจุดเกิดเหตุนี้ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าโอ้โหมี ตกคลองจมประทานบ่อยอครั้งเมื่อปี6-7นะคุณตกเป็น1 0บ0รายนะครับมีทั้งเสียชีวิตแล้วก็มีทั้งที่รอดมาได้นะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เสียชีวิตไป3ชีวิตแล้วนะยังเหลืออีกหนึ่งชีวิตที่จะต้องพยายามที่จะตามหาอีกนะครับ